ผลงานหนังสติ๊กครับ หมานคือเก่ามือนี้ได้ใส่สวยๆสองสามตัวเลย ยิ่งมาถือกันหลายครับหมานคือเก่าหนังสติ๊กจัดให้ นะครับสวัสดีนะนะทุกคนครับ วันนี้เราก็มาออกหมายเหมือนเดิมครับ ต้นไม้ที่เก่าที่เวลาเดิมของเรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีครับตอนนี้วันนี้ไม่ค่อยลมแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้อะ ยังไงก็ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับมาลุ้นมาเชียร์มาตามชมด้วยกันครับ เราจะมีผลงานขนาดไหน วันนี้ ไปชมไปเชียร์กันเลยครับ ไปเลยครับ เอาครับ เราก็ลงมาแล้วครับ แต้มแรกเราเป็นไงครับ แต้มแรก แต้มแรกเรามาแล้วนะครับ เห็นครับ นี่ครับ แต้มแรกเรา ยังไม่ได้ตั้งกล้องไม่ตั้งทำอะไรเลยนะครับ นี้ โอ้ นี่ครับ แต้มแรกเรา แต้มแรกเรามาแล้วครับเห็นไหม เห็นไหมครับ แต้มแรก มันหมานครับ ติด แต้มแรกเราก็ติดเลยเอ้ามันหมานครับ ตามลุ้นกันเรื่อยๆนะครับเป็นครับแต้มแรกแก้ว มาแล้วผมใหญ่มาแล้วผมใหญ่มาแล้วโอ้ย ใส่หลอกท่านมาเนาะบัดนี้เนาะ ใส่หลอกท่านมาเนาะบัดนี้เนาะ ใหญ่บัดใหญ่มาแล้วครับบัดใหญ่มาแล้ว ใส่หลอกท่านมาเนาะ เอาท่านอยู่ท่านอยู่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย นึกว่าจะใส่ว่าทันครับอือ เอา มาอีกแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา ติดเอียงเหรอโอ้ยลงไปของใหม่ซ้ำวันนี้ โอ้ย ลงไปของใหม่ซ้ำพี่น้องเอ้ย ตายลงไปของไม่ซ้ำพี่น้อง บักใหญ่มาซ้ำบาดนี้ โอ้ยปลาใหญ่ก็มาบาดนี้ โอ้ยปลาใหญ่เริ่มมาแล้วพี่น้อง ของเสย โอ้ย เอามาสุดเดียวซ้ำบัดนี้ พุ่นน่ะลอยไปแล้วพุ่นตัวใหญ่โอ้ เอา พี่น้อง เอาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ ตั้งไม้เรียบร้อยแล้ว ตั้งกล้องไม้เรียบร้อยแล้ว มามาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาก็ เอาสายไปพันข้างในแล้ว ให้มัดไว้แล้วครับตัวนั้น อืม โอ้ยตูกใหญ่หนึ่งไหม กำลังมัดลอกอยู่พี่น้อง ตกใหญ่แดงจึงคืงขึ้นเสยโอ้ เสียดายครับอีหลี อืม เอาเอาเดี๋ยวมันก็มาไหมครับ เดี๋ยวมาไหมครับพี่น้อง อืม ปลาเดี๋ยวก็มาไหมครับเห็นแวบๆหลายแล้ว ปลาที่ล่องขึ้นมาเรื่อยๆครับ เอาเอาเอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ โอ้ยเสียดายตอนมัดลอกอยู่นี่นะ ปลาอยู่ใต้ต้นไม้โอ้ย ตกไงหนึ่ง เอาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกัน มันหนาเอาไปของเลยมันคือของง่าไม้ครับแต่ว่าของง่าไม้ก็สิได้ปลาตัวนี้นั่นมันดิ้น ดิ้นตึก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 อยู่ครับ ปลาดิ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วครับเด้อ โอ้ยตัวใส่ทอดนี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้มาเป็นฝูงเลยบัดนี้ พี่น้อง มาเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย เป็นฝูงเลย ตัวนี้ไปใส่นอ ตัวนี้ไปใส่นอ มาเป็นฝูงเลยแล้วพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่เป็นหยัง นี่มาเนี่ย อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อจังไดเฮาก็รอดแล้วล่ะ ได้ปลาใหญ่มาสองสามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนี่ครับติด อยู่งาไม้ ตีนตุ๊บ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 อยู่งาไม้เด้อ อันเด่นดิหางแดงหางแดง เห็นบักหางแดงแล้วพี่น้อง เรียบร้อยคาที เจอลอกไม้เข้าไปเป็นจังได เอาตัวนี้หางแดง เอา ติดอิหยังอีกครับ หืม โอ้ยมันติดดีเนาะ โอ้ยติดอิหยังอีกแล้วเนาะ ติดงามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะหลุดแล้ว โอ้ย ยังติดติดดูเลยเว้ย เอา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 มาอีกแล้ว นี่ หางแดง มาอีกแล้วพี่น้องหางแดงจึงครึ่ง นี่มันต้องตัวน้อยหางแดงเด้อ ใสปิ้ง เนาะ มาเรื่อยๆแล้วขามือนี่ ได้กับหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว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 เอามาลุ้นกันครับ มาแล้วมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น โอ้ เห็นมาแล้วเด้อพี่น้องแวบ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 แล้ว หันโมมุด หืม เริ่มหุ้มแล้วครับ ค่อยแดดมาแล้วมาแล้วเห็นมาแล้วตัวนึง ใส่สวยใส่สวยครับตัวนี้ใส่สวย ใส่สวยครับ ใส่สวย ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับ โอ้ยบ่ถือก พี่น้องเอ้ย ใส่สวยยิ่งบ่ถือกครับ โอ้ย หยังนะ สวยยิ่งบ่ถือกเสย พี่น้อง อืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก็มาครับ อืม มาเดี๋ยวก็มา น้อง อันเห็นดิ เรียบร้อยปะ ดอกนี่ ดอกนี่บ่เหลือครับ เห็นจังไดบอกแล้ว ดอกนี่บ่เหลือพี่น้อง ใส่สวยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห แรงดีแรงดี แรงดีครับพี่น้อง แรงดีแรงดี แรงดี แรงดีเด้อพี่น้องปลาตัวนี้ เนี่ย อืม สวยงามเป็นไงครับ สวยงาม หวานเจี๊ยบ อืม สุดยอดอยู่แล้วหนังสติ๊กเรา หนังสติ๊กเราสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ถุงข่อยก็จะเปลี่ยนตะขาดเถอะเนาะ ถุงใส่ปลาข่อยเนาะ เอา มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องลุ้นกันต่อ นั่นใส่สวยมาอีกแล้ว ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย เรียบร้อยบ่ตัวนี้ บ่ถือก <laughs> โอ้ย ใส่สวยได้ยิ่งบ่ถือก โอ้ มันเครื่องใหม่ตัวนี้แหละครับ เครื่องใหม่ มันอยู่ใต้ใหม่พอดี ด้วยการเวียนเครื่อง แน่บ่ตรง เอาไหมครับ เดี๋ยวก็มาอีก ปานมาเรื่อยๆ ปลามันล่องมันลอยมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเด้อ ปลา นี่ ล่องขึ้นล่องลง ปลาล่องขึ้นล่องลงนะครับที่นี่ครับ อืม มาแล้วมาแล้วใส่สวยโอ้ วนกลับขึ้นเสย มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยตัวนี้ใส่สวย ใส่สวยมาแล้วมาแล้วใส่สวยครับ นี่เด็นี่เด็ บ่ถือก โอ้ยพี่น้องยิ่งฝาบ่ถือก อืม โอ้ ยิ่งฝาบ่ถือกเสยพี่น้องเอ้ย ข้ามหัวเสยอ่ะ หืม ใส่แล้วล่ะ โอ้ย งูลอยในน้ำ โศกมันมัน อืม ไอ้ได้แต่ตัวใหญ่ๆมือนี้ มือนี้เขาได้ตัวใหญ่หลายอยู่ครับสองสามตัวแล้วเอ้า ยิ่งถือวัดก็สิได้หลายสี่ห้าตัวแล้วนะ ตัวใหญ่ยังมัดไว้นะครับ ข้างล่างนี่ตัวใหญ่ยังมัดไว้มันของใหม่อยู่ครับ มัดไว้อยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นสายเอ็นนะครับ สายเอ็นหน่อย ดึงสู่ปลาว่าค่อยได้ แห้งเท่าไหร่ ที่อาจจะขาดกัน ย่านแต่มันขาดเท่านั้นครับพี่น้อง เนาะ ล้อปลาล่องอย่างเดียวครับท่าน ปลาล่อง มันลอยอยู่หุ่นในปลาผักบุ้งอย่างเดียว ปลายผักบุ้งอย่างเดียวแล้วมันลอยลอย แต่นี่เขาล้อแต่ปลาล่องขึ้นมาปลาล่อง จอบปลาล่องอย่างเดียวพี่น้อง รอแต่ปลาล่องขึ้นมาให้เขายิง ปลาล่องปลาล่องอย่างเดียวตอนนี้ แต่แปลกมือนี้ มือนี้ปลา บ่ค่อยลอยหลายปานใดครับ ลอยแต่ยามมื้อเช้าครับปกติมันสิลอยตลอดนะ หรือมันเป็นลอยอยู่แถวหุ่นนะ เลาะผมยิงนี่ปลามาแล้วมาแล้วใส่สวยใส่สวยตัวนี้ใส่สวย ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยใส่สวย โอ้ ลงแล้วลงแล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้วไปแล้วอันลองอันลองไปแล้วคุณนะคุณโอ้ยยิงว่าทันมันครับอืมลองลองลองไปแล้วลอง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 ไปแล้วอ๋อเห็นบักตัวใหญ่แล้วครับเขาสิยิงถือบ่หันละโอ้ยตายอุ้ยลูกหนังสติ๊กก็ไปจั่งสั้นอืมลูกหนังสติ๊กก็ไปจั่งซี่โอ้ยสายมันไปของโอ้ยลูกหนังสติ๊กไปของนั่นตัวใหญ่ครับไปจังซี่ล่ะลูกหนังสติ๊กโอ้ยบ่ได้เบ็ดฝ่าวโพดครับตัวใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี่มามาอืมมามาออกมาจากป่าผักบุ้งพอดีครับถือบ่บ่ถือโอ้โอ้ออกมาจากป่าผักบุ้งพอดีบ่ถือเสยครับพี่น้อง <laughs> ยิงปลาบ่ถือโอ้ยอิหยังเนี่ยน้องยิงปลาบ่ถือมันหยุดให้ยิงเลยยังยิงบ่ถืออยู่อืมโอ้ยยิงปลาใหญ่ก็บ่ถือเนาะโอ้ยมันล่องปลาน้อยก็ล่องมันล่องอยู่ครับปลาใหญ่มากสิมีผลงานให้น่าๆเบิ่งเนาะก็ยิงปลาบ่ถือเนาะอืมยิงปลาบ่ถือเนาะอันนี้เนาะมันดิไหวเร็วเถอะวะโอ้ยสี่คูณร้อยเลยบัดพี่น้องเอ้ยไปยังสี่คูณร้อยเลยปลาลองไปสี่คูณร้อยเลยปุ่นโอ้ยไปสี่คูณร้อยเลยพี่น้องวันนี้ปลา อืม ไปสี่คูณร้อยเลย ห่างแล้ว เอ้ย ไม่ได้เตรียมพร้อมครับ มาโผล่หัวขึ้นใกล้ๆมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วพี่น้อง พี่น้องปลาใหญ่มาแล้ว ปลาใหญ่มาแล้ว เอาเด้อเด้อ สิได้ยิงมันบ่ตัวนี้ หืม ได้ยิงแน่นอนตัวนี้ได้ยิงแน่นอนพี่น้อง ถือบ่ บ่ถือพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาย ร้อยซ่าซ่ายิงบ่ถืออยู่พี่น้อง โตใหญ่นึง โอ้ยสิได้ปลาใหญ่เพิ่มบ่ละมื้อนี้ โอ้ย เอ้ย ยิงปลาก็บ่ถือพี่น้อง เอาตัวนั้นกันนะ ถือบ่ เอาตัวนั้นก็ยังยิงบ่ถืออยู่ โอ้ย หลอกไม้เขาก็เป็นจังซี่วะ หลอกไม้คือเป็นจังซี่ยิงปลาบ่ถือ หลายจุบเลยนี่ครับตัวใหญ่โอ้ยลอยมาอย่างงามอ่ะพี่น้อง อืม โอ้ยตัวใหญ่ขอถือเด้อลูกโอ้ย โอ้ย สายขาด โอ้ยปลานิล แดงจริงคืงครับสายขาด พี่น้องเอ้ย สายหนังสติ๊กผมขาด มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้บักแดงจึงคืงครับตัวใหญ่โคโลอยู่ สายขาด โอ้ย ตาย เอามัดไหมครับมัดไหม ไปครับนะทุกคนครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่ม ไม่ล่องไม่ลอยแล้วครับ เริ่มห่างแล้วครับปลา ตอนนี้ ถ้าลอยขึ้นก็มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ไซส์ใหญ่ไม่ลอยไม่ล่องมันน่าจะเข้าป่าแล้วครับมันล่องลึกด้วยนะครับ ปลาเริ่มล่องห่างๆล่องลึกครับ ลมก็เบาแล้วครับเมื่อเช้านี้ ลมแรงครับ เราก็เจอไซส์ใหญ่ เยอะอยู่นะครับไซส์ใหญ่ เจอไซส์ใหญ่เยอะครับแต่ เรายิงไม่ถูกเองครับ ถูกก็หลุดนะครับไซส์ใหญ่ ยังไงก็ ไปสรุปผลงานที่บ้านกันเลยครับ ไปเลยครับ สรุปผลงานที่บ้านดีกว่านะครับ วันนี้ ไปเลยครับ มาครับพี่น้อง ทุกคนครับวันนี้เรามาส่งงานนะครับ วันนี้ ผลงานโดยรวมของวันนี้นะครับ หนังสติ๊กนะครับ ผลงานหนังสติ๊กอย่างเดียวนะครับ นี้ มาดูผลงานโดยรวมนะครับ ผลงานโดยรวมเรา นะ นี่เลยนะครับ ปลาก็เริ่มมีกลิ่นแล้ว เราไม่ได้เอาถังไปนะครับอันนี้ เห็นไหมครับ ผลงานโดยรวม เราก็ได้ไซส์ใหญ่มาสองตัวนะครับสองตัวสามตัวนะครับไซส์ใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้มาไซส์ใหญ่ก็สามตัว มานี้นะครับนี่ครับ เป้งๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนเรายิงปลาใหญ่เราไม่ได้ใส่กล้องนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นช็อตยิงตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ ผลงานโดยรวมหนังสติ๊กเลยครับนี่ครับ พอได้ครับ ได้ไอช่อนมาหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับไอช่อนมาหนึ่งตัว นะครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ ทำคลิป ออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ช่วยดันช่องเล็กๆผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย